สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านทุกคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับเอฟอีกแล้วนะคะ กับไลฟ์สดเปิดไพ่อ่านดวง พระอังคารย้ายราศีเข้าสู่เรือนที่สาม เรือนสหัชชะ เรือนของเพื่อน สังคม ญาติพี่น้อง การสื่อสาร ของชาวตุลจะส่งผลอย่างไรต่อชาวลัคนาราศีตุลบ้างนะคะ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดเข้ามาแล้วทักทายกันเข้ามาได้นะคะ สัญญาณภาพสัญญาณเสียงชัดเจนดีไหมคะ สวัสดีค่ะคุณประพิชยา ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้รับชมได้ทั้งชาวลัคนาหรือราศีหรือดาวศุกร์หรือดาวจันทร์สถิตที่ราศีตุลได้เลยนะคะ แต่ให้ยึดหลักลัคนาเป็นหลักค่ะ ถ้าหากท่านใดหาลัคนาไม่ได้ดูแบบราศีแทนได้นะคะก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน คือชาวราศีตุลตามโหราศาสตร์ไทยค่ะ ชัดเจนดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณนิทเอะจัง สวัสดีค่ะคุณกันทริกา ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้เราใช้ไพ่เป็นหลักในการทำนายนะคะ ร่วมกับการอ่านดวงดาวด้วยบางส่วนค่ะ วันนี้เลือกใช้ไพ่ เวทเวิลด์ ทาโร่นะคะ นี่ค่ะ พระอังคารเป็นดาวประจำเรือนการเงิน และเป็นดาวประจำเรือนคู่ครอง ปัตตนิคู่ครองกดุมภะการเงินของชาวตุลนะคะ โคจรเป็นอุจจาวิลาสเข้าสู่เรือนที่สาม เราจะมาดูกันค่ะว่าตั้งแต่วันที่ หก ธันวาคม จนถึงวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ หนึ่งเดือนกว่านี้ จะ เกิดสิ่งใดขึ้นกับโชคชะตาของชาวลัคนาราศีตุลบ้างคะ เอาพลิกมาใบแรกความรักค่ะ ปัตตานีคุยกันได้อย่างอบอุ่น แสดงว่าถ้าใครที่โสดอยู่จะมีคู่เข้ามา คู่นั้นอาจจะมาจาก เพื่อนแนะนำให้รู้จัก อาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนอยู่แล้ว อาจจะเป็นเพื่อนในแวดวงการทำงานอยู่แล้ว แวดวงเดียวกัน หรือว่าสนใจอะไรในเรื่องเดียวกัน แวดวงสื่อ โซเชียลแบบนี้ก็ได้นะคะ คนโสดมีเกณฑ์จะพบรัก มีเกณฑ์จะถูกสารภาพรักนะคะ ปัตตานีสหัชชะ มีเกณฑ์จะมีคนเข้ามาชอบเข้ามารักแล้วทำเหมือนเพื่อนทำเสมือนเพื่อน แต่คุณก็รู้แหละว่าเขามีความสนใจอะไรในตัวคุณ แล้วก็จะสามารถพัฒนาไปสู่ การเป็นคนรักได้นะคะ มีเกณฑ์ว่าจะพบคู่นะคะ สำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้วน่าจะได้เที่ยว สหัชชะนะคะ ปัตตานีน่าจะได้เที่ยวหรือไม่ก็มีเกณฑ์จะได้รับผลของขวัญหรือการดูแลอะไรบางอย่างจากคนรัก มีความเป็นมิตรกันสูงมาก มีความเข้าใจนะคะ และมีความเป็นมิตรกันสูงมาก จะมีข่าวดีเรื่องของความรักค่ะนะคะ ชาวตุลจะมีความสุขมากขึ้นในความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ถ้าหากว่าแบบเฉยๆไม่ค่อยมีเวลาโรแมนติกเท่าไหร่ในช่วงที่ผ่านมา นี่แหละช่วงนี้จะได้ใกล้ชิดจะได้สื่อสารกันมากขึ้นค่ะ ความรักอีกแล้ว King of Cup นะคะ แน่แท้เลยคุณจะมีคนเข้ามารักเข้ามาดูแล ใครที่มีคู่ช่วงนี้คู่ดูแลดีนะคะ รักใคร่คุณมาก ทีนี้ <laughs> ทีนี้อันนี้แหละ Five of Wands ห้าไม้เท้าแปลว่าการต่อสู้แข่งขัน หรืออิจฉาริษยา อันนี้น่าจะเป็นสัญลักษณ์ของด้านลบนะคะ ด้านดีก็ดีเลยนะคะ ด้านดีก็ต้องแสดงผลออกมาด้านลบล่ะ มันจะเป็นยังไง คุณต้องระวังเรื่องของการพูด การเจรจา ที่อาจจะ ถ้า ถ้าไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่ผู้อื่นทำต่อคุณ ก็ต้องระวังสิ่งที่ตัวเองเป็นแบบนี้นะคะ อย่างเช่น ช่วงนี้อาจจะควบคุมการสื่อสารของตัวเองให้อยู่ในโหมดแบบ ให้อยู่ในโหมดใจเย็นอะไรได้ยาก ต้องระวังว่าคุณอาจจะเจอคนที่ต่อให้ไม่ได้มา ไม่ได้มาในทางเหมือน ไม่ได้มาในทางเหมือน toxic อะไรขนาดนั้น แต่ก็จะกระตุ้นให้คุณแบบออกไปในทางนี้ต้องระวังนะคะ แล้วก็หรือไม่ก็ผู้คนนั่นแหละ อคติต่อคุณนะคะ คุณไม่ใช่คนที่จะสื่อในทางลบ คุณไม่ใช่คนที่จะแบบไปตามหาเรื่องอะไร หัวร้อนอะไรใส่ใครก็จริง แต่คุณจะเจอกับคนมา มาเป็นอย่างนี้นะคะ การแสดงความคิดเห็นในออนไลน์ก็ได้นะคะ พระอังคารอยู่ในเรือนสหัชชะ คุณก็คอมเมนต์อะไรของคุณ แต่มันอาจจะแตกต่างนะคะ แตกต่างเกินไป ไม่เข้าพวกเกินไป คุณอาจจะเจอการถูกแบบทัวร์ลง <laughs> อะไรแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นเล็กๆนะคะ อาจจะเป็นเหมือนกับก็แค่มีความเห็นคิดต่างอะไรแบบนี้น่ะนะคะ แต่อาจจะแบบมีคน ถ้าอย่างเบาๆก็มีคนมา dislike อะนะคะ หรือว่ามีคนมากดโกรธ กดอะไรก็ไม่รู้แบบนี้ก็ได้นะคะ ใน ในโพสต์ของคุณ ในคอมเมนต์ของคุณที่ไปคอมเมนต์ในสื่อสังคมออนไลน์แบบนี้นะคะ อันนี้คือ คือเรื่องเบานะคะ ไม่กระทบถึงตัว แต่ถ้าเรื่องที่แบบเจอจังๆก็คือคน toxic ใส่คุณอคติอะไรไม่รู้น่ะ มองเห็นการสื่อสารของคุณเข้าใจผิดในการสื่อสาร นะคะ คุณอุตส่าห์สื่อสารเพื่อ เหตุเหตุเหตุผลเช่นนี้กลับถูกมองในแง่ร้ายอะไรในช่วงนี้ก็อาจจะต้องระวังเรื่องนี้นะคะ หรือถ้ามีเกิดขึ้นก็ปล่อยวางนะคะ มาดูต่อค่ะ หรือบางทีอาจจะเกิดการแบบ ทะเลาะกันในหมู่ญาติพี่น้อง อิจฉาริษยากันในเรื่องของความสำเร็จต้องระวังการได้รับสิ่งดีๆ แล้วออกโซเชียลอวดโซเชียลถึงแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ไม่ได้ผิดอะไรเลย แต่แน่นอนว่าพลังเนี่ยพลังจักรวาลพลังโลกช่วงนี้นะคะ ใครทำแบบใครที่แบบทำอะไรที่เป็นการ แสดงออกในโซเชียลเยอะบางทีก็ดึง บางทีก็ดึงความไม่พอใจ ซึ่งบางทีไม่ได้ผิดอะไรแต่ก็จะมีเกณฑ์ได้นะคะ ว่าอาจจะถูกริษยาอิจฉาแล้วไม่มาต่อหน้าก็เหมือนเหมือนกดไลค์คุณด้วยนะ กดไลค์นะคะ กดไลค์เหมือนยินดี อ้าว แต่ไปโพสต์ลอยๆเรื่อง เฮ้อ แค่ลูกสอบ สอบได้ ส่วนราชการเหรอ อะไรแบบนี้นะคะ แค่แบบลูกทำอันนั้นได้ดีอะไรแบบนี้นะคะ มันเป็นเรื่องของคุณแต่จริงๆแล้วไปโพสต์ลอยๆอะไรแบบนี้ในหมู่ญาติพี่น้องที่คุณเป็นเพื่อนอยู่อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้เอฟก็ยกตัวอย่างนะนะคะ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพหรือมันอาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้นะคะ อาจจะมีเกณฑ์นี้ได้แต่ว่า คุณจะเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นไม่ว่าจะทำอะไรในช่วงนี้นะคะ The World ความสำเร็จค่ะ บางท่านแปลว่าไปเที่ยวต่างถิ่นแดนไกล แต่ระหว่างทางจัดทริปท่องเที่ยวอาจจะมีเกณฑ์ ถกเถียง ถ้าเกิดว่าในที่ทำงานจะไปอบรมไปสัมมนากันบวกกับการท่องเที่ยวอะไรด้วย ก็แบบเถียงกันน่ะ จะไปกินร้านอะไร จะไป จัดกิจกรรมอะไรบ้างแบบนี้นะคะ อาจจะมีนะคะ หรือกับใน ครอบครัวอย่างนี้ก็ได้นะคะ บางท่านก็ไม่เกิดนะคะ บางท่านก็ไม่เกิดแต่แค่อยู่ในวงล้อมเหล่านั้น สวยงามค่ะ King of Pentacles ความมั่งคั่งจะได้เงินก้อนโตจะได้ทรัพย์ก้อนใหญ่ พระอังคารเป็นอุจจาวิราช ดาวการเงินเป็นอุจจาวิราชนะคะ ถ้ามีเรื่องเซ็นสัญญาเบิกจ่ายรับเงินอะไรเนี่ย จะราบรื่นแล้วนะคะ ถ้าช่วงที่ผ่านมาติดขัด รอเงิน รอการโอนรายได้ รอการโอนค่าทำโครงการอะไรต่างๆมาแล้วนะคะ หรือ จะเซ็นสัญญากู้เงินมาทำธุรกิจอะไรนะคะ จากที่แบบต้องแก้ ต้องแก้เอกสารหรือว่าแบบ ต้องทำโครงการซะเยอะแยะถึงเวลาอนุมัติแล้ว ถึงเวลารับทรัพย์มาแล้ว แม้จะเป็นเงินในอนาคตแต่ก็ถือว่า ได้มานะคะ บางท่านอาจจะแปลว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง แล้วทำได้อย่าง complete เลยแบบ achieve สำเร็จยิ่งใหญ่แล้วลาภผลก้อนโตมาถึงตัว นะคะ นี่แหละลาภผลมาแล้ว หกเหรียญค่ะ หกเหรียญแปลว่าคนใจดีมีเมตตา ถ้าใครที่ ถ้าใครที่ตัวเองเป็นที่พึ่งให้กับผู้อื่น แสดงว่าช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ได้แบบจัดเลี้ยงเป็น พ่องานในการจัดเลี้ยงอะไรแม่งานในการทำอะไรทำอะไรแล้ว แล้วตัวเองมีลาภมีผลมามากนะคะ ก็อยากจะเกื้อกูลแบ่งปันนะคะ เด็กๆในครอบครัวแบบนี้ก็ได้นะคะ ในหมู่ญาติพี่น้องนะคะ อาจจะมีเกณฑ์แบบใช้จ่ายไปกับการ เกื้อกูลแบ่งปันในช่วงนี้นะคะ กระดุมพระสหัชชะเกื้อกูลญาติให้ยืมเงินแบบนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าไม่ใช่ไปในทางการเลี้ยงฉลองนะคะ การเลี้ยงดูปูเสื่อ ญาติพี่น้อง บางท่านก็ แปลว่าช่วงนี้ถือโอกาสทำบุญเปิดดวงนะคะ ทำบุญปีใหม่ อาจจะมีเกณฑ์ได้ทำแล้วกุศลก็มาถึงด้วยนะคะ ทำบุญเห็นทันตาเลยในช่วงนี้ค่ะ สิบถ้วยนั่นเองค่ะ ดีงามมากเลย ความรักอบอุ่น มีความสบายใจมากขึ้นในความสัมพันธ์ ถ้าก่อนหน้านี้ คุยอะไรไม่ ไม่ค่อยแบบจะปิติสุขร่วมกันเท่าไหร่ เปลี่ยนนะ เปลี่ยนแน่นอนเลยในช่วงที่พระอังคารพูดจาแบบ พูดจาอะไรกันอยู่ด้วยกันใช้เวลาร่วมกันดีนะคะ ในเรื่องของคู่ครองคนรักหรือว่าคนโสดก็แน่แท้เลยว่าจะมีคนเข้าหาแล้ว รีบมากเลยที่จะพูดเรื่องครอบครัวแบบจินตนาการถึงเรื่องของการสร้างชีวิตคู่ร่วมกันกับคุณมากมายนะคะ คุณจะเจอกับคนที่อยากจะสร้างครอบครัวสร้างชีวิตกับคุณนะคะ สามถ้วยอาจจะได้ฉลองมากเป็นพิเศษเลย เฉลิมฉลองนี่แปลว่างานเลี้ยงฉลองด้วยนะคะ สังสรรค์กับเพื่อนฝูงด้วยนะคะ ปาร์ตี้อะไรแบบนี้นะคะ และแปลว่าการงาน การเงินค่ะ งานเงินเข้านะคะ และแน่นอนเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุ่มเทแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคปัญหาบ้าง แต่จะได้ชื่นใจในเรื่องของ ลาภผลแน่แท้นะคะ หรือจะมีชื่อเสียงก็ได้นะคะ บางท่าน The World แล้วก็สามถ้วยนี่แปลว่าถ้าทำอะไร เกี่ยวกับโลกออนไลน์ทำอะไรเกี่ยวกับ การเป็นผู้ประชาสัมพันธ์ศิลปินแบบนี้นะคะ จะโดดเด่นนะคะ ผลงานจะโดดเด่น จะเป็นที่กล่าวขวัญถึงนะคะ จะอยู่ในหน้าสื่อ <laughs> แล้วก็หนึ่งดาบค่ะ ความชัดเจนมาถึง ถ้ารออะไรจะเกิดความชัดเจน ถ้าคุณกำลังรอเรียกตัวเข้าทำงาน รอประกาศข่าวเรื่องของการสอบแข่งขันบรรจุงานส่วนงานต่างๆ ของตัวเองหรือของลูกหลานหรือของแบบ บริวารแบบนี้ก็ได้นะคะ มีข่าวดีนะคะ จะมีข่าวดี ซึ่งมันอาจจะมันอาจจะเชื่อมโยงกันก็ได้ที่ เอฟ อ่านไปเมื่อกี้นะคะ ว่าคุณจะมีข่าวดีเกิดขึ้น แต่บางทีข่าวดีนี้ไปทำให้คนอื่นแบบ อุ๊ย อิจฉาน่ะนะคะ เนี่ยจะมีความชัดเจนเรื่องความสัมพันธ์นะคะ มีเกณฑ์ที่จะรอความชัดเจนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ รอความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องประกาศนะคะ ประกาศผลสอบ ผลชิงตำแหน่งอะไรบางอย่าง ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ดีนะคะ มีเกณฑ์ติดอันดับค่ะ ติดอันดับขึ้นบัญชีนะคะ ติดสอบสัมภาษณ์หรือสัมภาษณ์งานไว้ก็จะถูกเรียกตัว มีชีวิตชีวา เพจอวอร์ดนะคะ เด็กถือไม้เท้า ได้สำรับเก้าเหรียญ อ้าวรุ่งเรืองค่ะ การเงินดีนะคะ แล้วก็เก้าไม้เท้าค่ะ เก้าไม้เท้าแปลว่าการยืนหยัดปกป้อง แล้วก็ The Hermit ค่ะ ความรู้อันประเสริฐ Wisdom แสงสว่างท่ามกลางความมืดมิดนะคะ อันนี้น่ะ อ่านไปในทางแบบกระแสสังคมอะไรด้วยนะคะ พระอังคารอยู่ในเรือนที่สาม บางทีคุณทวนกระแสสังคม คนอื่นคิดไปในทางนั้น คุณคิดต่าง ถูกทัวร์ลงอะไรแบบนี้นะคะ ทั้งๆที่ด้านของคุณมันก็มีเหตุมีผลอยู่อะไรแบบนี้นะคะ เหมือนกับคุณท่ามกลางความบางทีท่ามกลางความไม่รู้ของผู้อื่นคุณรู้ แต่ว่าความคิดของคุณอาจจะถูกต่อต้านหน่อย นี่คือ เรื่องที่คุณจัดการได้อยู่นะคะ และไม่อาจที่จะทำให้คุณ ไม่อาจที่จะปิดกั้นความมีชีวิตชีวาของคุณ กำลังวังชา พระอังคารให้กำลังทำมุมโยกหน้า ชาวตุล คุณจะมีความรู้สึกเบิกบานแจ่มใสมากขึ้น คุณจะมีชีวิตชีวามากขึ้น ต่อให้คุณเจอ อ่า เรื่อง toxic บ้าง ผู้คนมา toxic ใส่คุณบ้าง แต่ก็ไม่อาจจะทำให้อารมณ์ ทุกข์อะไร ใน ในช่วงนี้เหมือนกับไม่ค่อยทุกข์นะคะ ไพ่ออกมาดีในเรื่องของอารมณ์ แต่ แต่บางเรื่องก็ต้องถูกต่อต้าน บางเรื่องก็ต้องยืนหยัดในจุดยืน ในความคิด ในการเป็นตัวเอง ประมาณนั้นนะคะ นะคะ เราไปดูไพ่ Oracle กันนะคะ แล้วการเงินดีมากนะคะ เก้าเหรียญ ราชาถือเหรียญ ไปดูไพ่ Oracle กันค่ะ อยากรู้ความรักจะไปต่อหรือพอแค่นี้ <laughs> มันจะมีความเป็นไปได้สองทางนะคะว่า ถ้าคุณคุยกันเสมือน เป็นมิตรต่อกัน มีความเป็นมิตรต่อกันสูง คุยกันแบบ สบายๆ อะไรแบบนี้นะคะ จะสามารถไปต่อกันได้ดีมากเลยช่วงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่สามารถฟังกันได้ ไม่แบบ มันเหมือนกับว่าภาษารักต่างกันนะคะ และ ไม่สามารถ เปิดใจในช่วงนี้ ช่วงนี้แหละจะเป็นความ จะเป็นความชัดเจนว่าจะไปต่อหรือจะอยู่ อาจจะ move on หรือจะอยู่ด้วยกันแบบนี้นะคะ จะเดินทางด้วยกัน หรือว่าจะแยกกันเดินทางครั้งนี้แหละจะมา แต่ว่าไพ่ออกมาในทิศทางที่ดีมากๆเลยนะคะ ส่วนน้อยนะคะที่จะแยก ส่วนใหญ่ จะร่วมทางกัน ส่วนใหญ่แม้แต่คนที่แบบ มีปัญหาสุดๆ ก็ยังมีเกณฑ์ได้แบบ ได้เชื่อมโยงกันน่ะนะคะ เรามาดู ไพ่ Oracle กันนะคะ เหมือนความเป็นครอบครัวมีมาก ความแบบมองที่มองมองความเป็นทีมอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าในแง่ของการเป็นแฟนกันก็เหมือนกับ มีความเป็นมิตรกันสูงนะคะ ความสนุก ความใช้ใช้เวลาร่วมกันอย่างสนุกสนานเบิกบาน และความเป็นมิตรและความเข้าใจนี่แหละจะเกิดขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์ ดาวพระอังคารอยู่ในเรือนมิตรด้วยเนาะ อยู่ในเรือน อยู่ในเรือนที่สามและเป็นเรือนดาวพฤหัสบดีด้วยนะคะ Dignify จะมีข่าวดีเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ จะมีข่าวดีเรื่องของการเลื่อนระดับปรับยศชาย เรื่องลาภผลลาภะนะคะ โชคลาภก็มา การเงิน และ โดดเด่นในช่วงนี้ มีเกณฑ์มีชื่อเสียง โดดเด่นในผลงานที่ทำนะคะ ถูกชื่นชมในสิ่งที่ เป็นธุรกิจของคุณนะคะ ธุรกิจแบบติดตลาดนะ เป็นที่นิยมมากนะคะ แม้ไม่โฆษณาด้วยนะคะ บางทีไม่ได้โฆษณาตัวเอง แต่ผู้คนค้นหาเองอ่ะ ค้นหา ผลิตภัณฑ์นะคะ อุดหนุนอุปถัมภ์นะคะ และก็ยังแปลด้วยว่า จะมีข่าวดีในเรื่องของการถูกโปรโมทนะคะ ชาย เฉิดฉาย ฉายแสงเงินมาอีกแล้ว เงินนะคะ โชคลาภ การเงินเนาะ ดาวการเงินได้พลังดีนะคะ Fifth House Passion มีชีวิตชีวา มีความกระตือรือร้น มี passion ในการทำงาน จากที่ถ้าใครหมดไฟก็ไฟ ไฟ มีไฟอะในการใช้ชีวิตนะคะ เนี่ยกลับมาแล้วมีความรู้สึกปรารถนา มีความรู้สึกที่จะทำดีที่จะทำงาน ต่อให้เจอเรื่องราวอะไรบ้างก็ มีพลังใจอย่างดีเลยนะคะ หรือจะเจอความรักที่มี passion ต่อคุณ คุณมี passion ต่อเขานะคะ ไครอน หรือชิรอนนะคะ ฮีล ถูกเยียวยา แปลว่าความสัมพันธ์จะถูกเยียวยา แปลว่าความรู้สึกทุกข์ หรือความรู้สึกต้องอึดอัดกับเรื่องบางเรื่อง เช่นเงินงานหรืออะไรแบบนี้นะคะ จะถูกเยียวยา มันจะฟื้นฟูเฟื่องฟูขึ้นในช่วงที่พระอังคาร เรื่องราวใดๆที่รู้สึกว่าอึดอัดคับข้องจะถูก จะถูกทำให้เหมือนฟื้นคืนชีพนะคะ อะไรกิจการค่อนข้างต้องพยายามหนักในในช่วงที่ผ่านมาผลงานที่พยายามสร้างหรือว่า งานที่ทำรู้สึกว่าตึงเครียดอะไรแบบนี้นะคะ มันจะ ถ้าเกิดว่าคุณทำงานประจำเป้าหมายจะบรรลุนะคะ แล้วก็วางใจได้เร็วอะนะคะ วางใจสบายใจผ่อนคลายรางวัลมานะคะ รู้สึกสนุก รู้สึกสดชื่น แจ่มใส ทำอะไรแล้วเห็นผลลัพธ์นะคะ ในเรื่องของความรักก็เช่นเดียวกัน เยียวยากันและกันนะคะ จัดสมดุลในความสัมพันธ์และเข้าใจกันและกันนะคะ ใครที่โสดอยู่แล้วอกหักเสียใจในความรักผิดหวังในความรักในช่วงที่ผ่านมาหรือไม่ไม่ถึงขั้นแบบเจอความรักเป็นพิษอะไรขนาดนั้นแค่ไม่สมหวังสักทีไม่ชัดเจนสักทีก็จะเจอคนรักที่ใช่ที่เข้ามาแล้วก็เยียวยาจิตใจทำให้คุณรู้สึกว่าอุ๊ยคุณถูกสนใจคุณมีคุณค่านั่นเลยคือแบบสถานการณ์ที่คุณจะได้รับนะคะ เราไปดูไพ่สำรับสุดท้ายกันค่ะ ขอบพระคุณคุณอัญชุกรมากๆเลยค่ะสำหรับ Super Thanks Super Sticker นะคะ ไปดูไพ่พรหมชาติกันค่ะ นี่ค่ะพระอังคารเข้าสู่เรือนที่สามชาวตุลปุตตะค่ะ ใครที่ยังไม่มีคนรักก็มีเกณฑ์ที่จะพบรักที่สามารถจะสร้างครอบครัวต่อไปในเบื้องหน้าในอนาคตนะคะ และมีความเข้าใจกัน มีความเป็นไมตรี มักจะอบอุ่นต่อกันนะคะ เป็นการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ที่น่ายินดีอย่างยิ่ง บางท่านมีข่าวดีเรื่องการมีบุตรบริวาร หรือใครที่มีบุตรบริวารจะได้ชื่นใจมีความสุขเพราะบุตรบริวารนะคะและท่านที่อยากจะทำกิจการธุรกิจอะไรในช่วงนี้เป็นการเริ่มต้นที่ดีมากนะคะ และจะนำพาความสำเร็จและความเฟื่องฟูมาจากคุณอยากจะเริ่มมีเพจเป็นของตัวเอง อยากจะเริ่มเขียนบทความ อยากจะทำคลิปทำอะไรแบบนี้นะดีนะคะ ในช่วงนี้มีเกณฑ์พบมิตรดีสหายดีนั่นแหละศาสตร์ชัดที่พระอังคารไปอยู่ มิตรสหายสังคมการติดต่อการร่วมมือและการสื่อสารทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารรุ่งเรืองมากนะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกัน โอ้ ที่ทีนี้ ทีนี้ไพ่นี้ออกมาแปลว่าการเปลี่ยนแปลงการพลัดพรากและมีภาวะแบบเสียใจ อันนี้นะ พระอังคารน่ะ พระอังคาร สัมมโน สงบเรียบร้อย เขาจะไม่ได้ให้ผลในทางร้ายในทางลบนะคะ แต่ว่าถ้าหากมีผลอะไรแบบนี้ออกมา น่าจะเป็นสถานการณ์ที่ ตัวคุณนั้นอาจจะได้ ได้เป็นที่พึ่งอย่างนี้ก็ได้เนาะ มีความร่มเย็น สัมมโนขึ้นมานะคะ สัมมโนก็สัมมนะนะคะ นะคะ ซึ่งไม่ได้แปลว่าชาวตุล จะบวชอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าบางท่านก็มีทางเป็นไปได้อยู่ บางท่านน่ะ อะไรอะไรก็ตามที่ดีๆเกิดขึ้นเมื่อเริ่มเข้าสู่เส้นทางของการเรียนรู้ทางจิตวิญญาณแบบนี้ก็ได้นะคะ อะไรที่เคยรู้สึกว่าเสียใจก็ถูกเยียวยาหรือฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ สิ่งใดที่เคยรู้สึกว่าเป็นความทุกข์นะคะ เป็นความสูญเสีย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเคย เคยมีปัญหาอะไรก็ตามสูญเสียความรักไป แยกทาง อะไร บางท่านก็ไม่ได้มีเรื่องนั้นเลยนะคะ แต่แปลถึงเรื่องของอดีตเนาะค่ะ มันเยอะมากเลยที่ชาวตุลเจออะนะคะ มันเยอะมากเลยเกี่ยวกับเรื่องของต่างๆอะ ดูเหมือนว่าคุณจะเข้าถึงแก่นของความสุขและต้อนรับสิ่งดีๆ อนุญาตให้ตัวเองมีความสุข ไม่ว่าตัวเองเคยผ่านสถานการณ์ใดมา เรื่องราวใหม่ๆจึงมาถึง ไม่ว่าจะเป็นความรักใหม่ๆ สำหรับผู้ที่เคยหย่าร้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงใหม่ๆ ถ้าหากเคยเจอเพื่อนหักเหลี่ยม สังคมหักเหลี่ยมโหดอะไรสมัยก่อนนะคะ นิมิตดีสหายดีการติดต่อร่วมมือใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเคยแบบสูญเสียบุคคลสำคัญด้วยความอาชราอะไรแบบนี้เนาะนะคะ ในอดีตนะคะ ก็มีเกณฑ์ว่าจะทำความเข้าใจได้อะนะคะ จะ จะเหมือนกับทำความเข้าใจได้แล้วให้อนุญาตให้ตัวเองมีความสุข อนุญาตให้ตัวเองได้ใช้ชีวิตนี้แบบอุทิศกุศลเนาะ เหมือนไพ่หกเหรียญที่ออกมาอุทิศกุศลให้ผู้ล่วงลับและใช้ชีวิตให้ดีที่สุดให้เป็นสุขอย่างนั้นก็ได้ค่ะ บางท่านไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่เอฟอ่านมาแต่แปลว่าจะมีคนที่ทุกข์ร้อนใจมาฟังคำปรึกษามาขอความเห็นของคุณและรู้สึกว่าอ้าวดีจังเลยนะคะ ฟังสิ่งที่คุณแนะนำก็สามารถแก้ไขความทุกข์นั้นได้นะคะ แก้ไขความเสียหายนั้นได้ ตนุค่ะ มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เป็นความคิดและนิสัยส่วนตัว อุ๊ย อ่านละต้องอ่านแล้วเรื่องนี้นะคะ นี่แหละ <laughs> เหมือนไพ่ห้าไม้เท้าที่ขึ้นมาไหมคะ นี่แหละต้องระวังนะคะ ในเรื่องของศัตรู ในเรื่องของบางทีไปสื่อสารอะไรที่อาจจะอาจจะคนละแบบกับผู้อื่นสักหน่อยนะ ขวาง เขา เขาเรียกว่าขวางน้ำเชี่ยวไปเอาเรือขวางแบบนั้นนะคะ ต้องระวังนะคะว่า อ่า ระวังทัวร์ลง หรือว่าเขาเรียกว่าถูกคอมเมนต์ ถูก เขาเรียกว่าอะไร สืบเสาะอะไรก็ไม่รู้เรื่องส่วนตัวทั้งๆที่มันก็เป็นแค่ความคิด เอ่อ ขออภัยค่ะ ขออนุญาตดื่มน้ำ <laughs> ทั้งๆที่มันก็เป็นแค่ความคิดเห็นอะไรแบบนั้นนะคะ ต้องระวังเรื่องนี้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งว่าความคิดนิสัยส่วนตัวและสิ่งที่ทำสิ่งที่เป็นตัวเองนี่แปลว่า มีเกณฑ์ที่ชาวตุลจะได้สิ่งที่ดีมากๆเลย จะได้สิ่งที่เจริญรุ่งเรืองนะคะ แล้วเป็นสิ่งที่น่าพึงพอใจ แต่ แต่ว่าบะ บางเรื่อง บางคนนะคะ บางคนที่ได้อะไรด้านดีๆไปเลย เพราะว่าใจเปี่ยมไปด้วยอยาก อยากทำสิ่งต่างๆนะคะ เพื่อ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น เป็นประโยชน์ต่อโลกเนี่ย ชีวิตก็ดีไปเลย แต่ถ้าหากว่าสลับกันล่ะคะทีนี้ ไม่ว่าจะอ่านเรื่องราวอะไร ทีนี้ชาวตุลอาจจะต้องระมัดระวังด้านอารมณ์และความรู้สึก ถ้าหากว่าคุณเป็น ถ้าหากว่าคุณดึงดูดพลังงานลบแบบว่าเห็นแบบมีความเห็นอะไรบางอย่างที่บางสิ่งมันอาจจะเป็นสิ่งที่ควรพูด บางสิ่งมันอาจจะไม่ควรแสดงอะไรแบบนี้นะคะ ต้องระวังว่ามันอาจจะนำพาความศัตรูนะคะ ความมีศัตรู หรือโดนทำร้าย หรือเวลาที่ไปพูดคุยสังสรรค์อะไร ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลยนะ คุณก็ท้าทายกันไป ท้าทายกันมาภาษาวัยรุ่นอะไรแบบนี้นะคะ หรือวัยไหนก็ได้นะคะ เหมือนกับมันอาจจะเป็นการพูดเล่นในตอนแรก แต่ว่าสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวอาจจะนำพาไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งได้ เป็นแค่บางคนนะคะ ไม่ได้เป็นทุกคน เพราะว่าบางคนก็มีเหตุมีผลนะคะ แต่ แต่บางที <laughs> บางท่านก็เป็นนะคะ เรื่องนี้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็คือแบบความคิดเห็นอะไรแบบนี้แหละค่ะ ที่ขัดแย้งนะคะ ความคิดต่างนะคะ ถ้าเป็นเรื่องใหญ่อะ อาจจะนำพาไปสู่การถูก อ่า การถูกคอมเมนต์นะคะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องมีราวในการในแวดวงนั่นแหละนะคะ <laughs> ทำนองนี้นะนะคะ แต่ไม่ใช่ว่ามีทุกคนนะคะ บางท่านอาจจะแปลว่าตัวเองนั่นแหละไปอยู่ไปเห็นสถานการณ์เหล่านี้นะคะ จบแล้วค่ะ พี่ๆเพื่อนๆชาวตุลคะ เรื่องดีก็ดีเลย เรื่องที่ต้องระมัดระวังก็ระมัดระวัง เพราะว่าสหัชชะแปลว่าการสื่อสาร ถ้าใช้ความเหตุผลกำกับนะคะ ควบคุมก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เฉพาะคนที่มีความเป็นแว้นๆนั่นแหละเนาะ <laughs> ใคร อ่า ไม่ได้เป็นทุกคนหรอก เฉพาะคนที่เป็นแว้นๆหน่อยนั่นแหละนะคะ อะไรนะ พ่อน้องออนิว อะไรแบบนั้นนะคะ <laughs> ทรงอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะ ซึ่งไม่ค่อยมีหรอกนะคะ ไม่ค่อยมี ส่วนใหญ่จะแปลว่าตัวเองนั่นแหละที่ไปเจอ อ้าว ไปเป็นที่ปรึกษา ไปเจอคนขัดแย้งกันนะคะ ไปมีความคิดเห็นที่ อ้าว กระแสทำไมต้องไปลุมคนนั้นลุมคนนี้ คุณมีความคิดว่าทำไมไม่ฟังก่อน หรือทำไมไม่ดูเหตุผลล่ะอีกด้านหนึ่ง อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ คุณอาจจะเป็นพลังงานด้านนี้อะนะคะ จบแล้วค่ะ สำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้พี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านทุกคนเท่านี้นะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆชาวตุลทุกท่านมีความสุขในชีวิต มีความสุขในความรักค่ะ ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยอย่างมั่นคงยั่งยืน สุขภาพกาย สุขภาพใจ แข็งแรง แจ่มใสเบิกบาน สมหวังสมปรารถนาในสิ่งที่ต้องการทุกประการเลยค่ะ นอนหลับฝันดีมีตังใช้ เบิกบานและแจ่มใส มีความรักอยู่เต็มหัวใจ รู้ว่าตัวเองเป็นที่รัก ความรักปกป้องคุ้มครองนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกคน ราตรีสวัสดิ์นะคะ เราจะพักกัน สิบ นาที แล้วเราจะมาเจอกันกับชาวพิจิกนะคะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านสำหรับการกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบพระคุณทุกๆความคิดเห็นเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆการให้ทิปการให้แตงค่ะ ขอบพระคุณหัวใจดวงน้อยๆน่ารักชอบมากเลย บ๊ายบายไปแล้วค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกคน ราตรีสวัสดิ์ค่ะ